ผมมั่นใจครับว่า ความเข้มแข็งของภาคธุรกิจ ซึ่งเราเป็นรัฐบาลแรกที่ตั้งกระทรวงอุตสาหกรรมให้มีคำว่าส่งเสริมผู้ประกอบการอยู่ด้วย เพื่อจะให้มีผู้ประกอบการใหม่ๆเกิดขึ้น ให้คนไทยได้มีโอกาสเป็นเถ้าแก่ ให้มากขึ้น เพราะว่าธุรกิจ สร้างเศรษฐกิจ ธุรกิจสร้างงาน ธุรกิจให้เกิดการหมุนเวียนในการใช้จ่าย เพราะฉะนั้นเราจะต้องส่งเสริมธุรกิจให้เติบโตขึ้น ท่องเที่ยว นอกเหนือจาก การรักษาธรรมชาติแล้วก็จะต้องมีการสร้าง สถานที่ท่องเที่ยวเรียกว่าแมนเมดขึ้นอีกมากมาย เพื่อให้เพียงพอกับการดึงดูดการท่องเที่ยว ปัญหาสังคมครับ สังคมไทย มีวงจรอุบาทอยู่สองวงจร วงจรแรกเขาเรียกว่าวงจรความยากจน วงจรความยากจนเกิดจากไงครับ คนจนคลอดลูก เรียกว่าลูกคนจน ลูกคนจนเข้าไปเรียนหนังสือในโรงเรียนที่คุณภาพต่ำ เรียนจบแล้วได้ความรู้น้อย ไม่สามารถจะเรียนต่อในระดับสูงได้ ไม่สามารถทำงาน ที่มีอัตราค่าจ้างที่สำหรับคนมีความรู้ได้จึงทำงานในลักษณะ เลเบอร์หรือผู้ใช้แรงงานทั่วไป และเสร็จแล้วคนเหล่านี้ก็คลอดลูกออกมาอีก ก็เป็นลูกคนจนต่อไป นี่คือวงจรของความยากจน ซึ่งผมจะทำลายวงจรนี้ โดยการ หนึ่ง ให้โอกาสพ่อแม่ นั่นก็คือสิ่งที่เราทำไปแล้ว สามสิบบาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้านธนาคารประชาชนหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ สร้างราคาให้สินค้าเกษตรราคาดีขึ้น สร้างผลผลิตต่อไร่ให้สูงขึ้น นี่คือสิ่งที่ทำให้พ่อแม่อยู่ได้ แล้วให้ลูกได้เรียนหนังสือโดยการยกระดับโรงเรียนทุกอำเภอที่เราเรียกว่าหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนในฝัน แล้วจะเพิ่มไปทุกปี เพื่อให้โรงเรียนมีคุณภาพ ลูกคนจนได้เรียนหนังสือเรียนดีขึ้น ถ้าใครมีศักยภาพก็เรียนต่อ เรียนต่อก็มีโอกาสได้ทำงานดี ก็จะได้หลุดพ้นจากวงจรอุบาทแห่งความยากจนสักที แล้วก่อนผมเลิก ต้องไม่มีคนจนเหลืออยู่ในประเทศไทยครับ แล้วก่อนผมเลิก ทุกคนจะต้องมีบ้านเป็นของตัวเองครับ และก่อนผมเลิก เกษตรกรทุกคนต้องมีที่ทำกินเป็นของตัวเองแล้วแปลงสินทรัพย์เหล่านั้นเป็นทุนได้ด้วยครับ วงจรอุบาทอีกวงจรหนึ่งคือวงจรของบรรดาผู้มีอิทธิพล ที่เริ่มต้นชีวิตโดยการทำธุรกิจนอกกฎหมายอยู่ต่างจังหวัด โดยการคุ้มครองดูแลของข้าราชการ เมื่อปีกล้าขาแข็งขึ้นมาก็เติบโตขึ้นกลายเป็นผู้คุ้มครองข้าราชการ เพราะดันเป็นหัวคะแนนของนักการเมือง เพราะมีอิทธิพลมาก แล้วหนักเข้ากลายเป็นนักการเมืองเสียเอง สิ่งเหล่านี้ ถ้าหากว่าเรา ให้ธุรกิจนอกกฎหมายหมดจากประเทศไทย สิ่งเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้นอีก เพราะฉะนั้นหวยเถื่อน ก็ต้องสู้ด้วยหวยถูกกฎหมาย สามตัวสองตัวกำลังจะออก เจ้ามือใหญ่วราเทพ แต่เป็นของรัฐนะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะต้องถูกนำขึ้นมาจากนอกระบบขึ้นมาสู่ในระบบให้หมด ภาษีก็เก็บได้ ผู้อิทธิพลก็ไม่มี เพราะทุกอย่างถูกกฎหมาย ไม่ต้องมีใครมาเป็นนายหน้า ของผู้ผิดกฎหมายกับผู้ถูกกฎหมาย เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะถูกต้องหมด นั่นคือสิ่งที่เรากำลังมุ่งมั่นและจะทำ ยาเสพติด สองธันวาคมนี้ ยาเสพติดต้องหมดสิ้นจากผืนแผ่นดินไทยครับ สังคมไทยจะไม่อนุญาตให้ ผู้ค้ายาเสพติด ยืนอยู่ปะปนปะปนกับพวกเราครับ คนค้ายาเสพติดต้องไปอยู่ในคุก หรือไม่ก็อยู่ในวัด หรืออิสลามเรียกว่าคูโบ สุสาน แต่บังเอิญเดี๋ยวนี้พระบางจังหวัดไม่รับนิมนต์ซะแล้ว เพราะว่ารังเกียจแม้กระทั่งไม่รับนิมนต์เพราะไอ้คนพวกนี้คือคนฆ่าคนตายผ่อนส่งจำนวนมากๆยิ่งกว่าฆาตกรที่ฆ่าคนตายเพียงคนเดียวสิ เพราะฉะนั้น สามเดือนเท่านั้นเอง วันนี้ผมเชื่อว่ายาเสพติดเหลืออยู่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะจัดการต่อที่เหลือแล้วจะทำให้ยั่งยืนด้วย ส่งสัญญาณให้ชัดว่าข้าราชการทั้งหลายที่ทำงานอยู่ ไม่ใช่ครบสามสิบเมษายนแล้ว เลิกปล่อยให้ยาเสพติดกลับมา ถ้ายาเสพติดกลับมาท่านก็ท่านก็ต้องออกไป นี่แค่นั้น ไม่มีครับชัดเจนครับ ยาเสพติดต้องไม่มีตรวจพบที่ไหนใครละหลวมเป็นตนทั้งนั้นไม่มีไว้ใครสักคน เราปล่อยให้สังคมถูกทำร้ายมาเยอะแล้วครับ เราปล่อยให้เยาวชนของชาติถูกทำร้ายมาเยอะแล้วครับ เพราะฉะนั้น เรื่องของสังคมนั้นจึงเป็นเรื่องที่ต้องทำธรรมชาติถูกทำลายไปมาก สิ่งแวดล้อมเสียหายมาก ต้องเอากลับคืนมาครับ ธรรมชาติต้องกลับคืนสิ่งแวดล้อมต้องถูกกำหนดให้ควบคุมได้ นอกจากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่มีผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน ต้องได้รับการแก้ไข โครงการความปลอดภัยทางอาหาร สิ้นปีนี้ สิ้นปีนี้ อาหารที่คนไทยรับประทาน จะต้องมีมาตรฐานเทียบเท่ากับ มาตรฐานโลกยอมรับครับ